สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้ต่ายจะพาทุกคนมาดูปุ๋ยหมักนะคะ ที่ได้ทำการหมักไว้ในกะละมังสีดำค่ะทุกคน นี่เลยเป็นปุ๋ยหมักขี้วัวค่ะ ตัวนี้นะคะต่ายหมักด้วยยาคูนะคะ หมักด้วยนมเปรี้ยวนั่นเองค่ะ ใครที่ไม่มีน้ำหมักอะไรเลยนะคะ ก็สามารถที่จะใช้นมเปรี้ยวได้นะ แล้วก็ในปุ๋ยหมักในกะละมังนี้นะคะต่ายใส่เปลือกไข่ไปด้วยค่ะถ้าใครมีเปลือกไข่ที่เหลือๆจากการทำกับข้าวไม่ต้องทิ้งเลยนะคะ ทุกคนประโยชน์เขาเยอะมาก เราเอามาใช้ในการปรุงดิน เอามาใช้โรยบริเวณรอบๆโคนต้นในแปลงผักของเราในกระถางของเราหรือว่าจะนำมาหมักปุ๋ยแบบนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ต่ายจะให้ดูนะคะว่าปุ๋ยหมักของเรานะคะ ครบเวลาแล้วจนเกินแล้วด้วยนะคะ นี่เป็นยังไงย่อยละเอียดเลยค่ะทุกคน ก้อนที่เคยแข็งๆนะคะ แบบนี้ก้อนที่เคยแข็งๆนี่เขาก็สามารถที่จะบี้ได้ละเอียดได้ไม่ต้องออกแรงเยอะเลยค่ะ เนี่ยก้อนเล็กๆแบบนี้จากเมื่อก่อนนะคะ เคยแข็งๆนะ อันนี้ก็คืออ่อนเลยค่ะ ใช้ได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เอาไปใช้ใส่ในเอ่อตะกร้าเอ่อขออภัยค่ะ <laughs> เอาไปใช้ในแปลงผัก เอาไปใช้ในกระถางที่เราปลูกผักนะคะ พืชก็จะดูดซึมได้นะคะ พืชพืชดูดซึมไปใช้งานได้เลย ไม่ต้องรอให้เขาย่อยนะคะ นี่ค่ะ คือประโยชน์ของปุ๋ยหมักนะ ถ้าปุ๋ยที่ยังไม่ผ่านการหมักนะคะ เขาก็จะมีลักษณะที่เป็นสีอ่อนกว่านี้นะคะ เป็นสีน้ำตาลอ่อนกว่านี้ แล้วก็ค่อนข้างฝุ่นด้วยนะคะ พอผ่านการหมักแล้วผ่านความชื้นแล้วเขาก็จะไม่ค่อยฝุ่นเนาะ นำไปใช้ก็ค่อนข้างสะดวกค่ะ อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ต่ายพามาดูปุ๋ยหมักนะคะ ปุ๋ยขี้วัวนะคะ ตัวนี้เป็นปุ๋ยขี้วัวค่ะ นี่ค่ะ จากก้อนแข็งๆดูสิคะ ว่าสามารถที่จะบี้ได้อะไรได้เนาะ นำไปใช้งานได้แล้วเขาก็ ดูดซึมง่ายเนาะ รากพืช ดูดซึมสารอาหารที่อยู่ในกองปุ๋ยนี้ไปใช้ได้ง่ายค่ะ อ่า วันนี้มาอัปเดตให้ดูนะคะ มาเปิดกะละมังให้ดูกันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไง นี่ค่ะ ปุ๋ยหมักของเราค่ะทุกคน อ่า วันนี้ก็เท่านี้ค่ะ หมักครบเวลาแล้วนำไปใช้ได้ค่ะ ใครที่ไม่สะดวกเก็บในกะละมังแบบนี้นะคะ ก็เก็บไว้ในกระสอบปุ๋ยก็ได้นะคะ เดี๋ยวต่ายก็จะตักตัวนี้ใส่ลงในกระสอบปุ๋ยเหมือนกันค่ะ พอเก็บไว้ในกระสอบปุ๋ยนะคะ เวลาเราจะนำมาใช้ก็ง่ายแล้วก็สะดวกด้วยนะคะ กะละมังตัวนี้เราก็ไปใช้ประโยชน์อย่างอื่น หรือว่าไปหมักปุ๋ยกองอื่นต่อได้นะ อันนี้พอเราหมักครบเวลานำไปใส่ถุงปุ๋ยนำไปใส่กระสอบปุ๋ยได้เลยนะคะ ทุกคน อ่ะ เดี๋ยววันนี้ก็เท่านี้นะคะ ต่ายจะขออนุญาตไปตักปุ๋ยใส่ในเอ่อใส่ในถุงกระสอบนะคะ เก็บไว้เพื่อที่จะนำไปใช้งานครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ